สวัสดีค่ะพบกับช่วงเวลาของลานนาทอล์ครายการดีๆเพื่อพระพุทธศาสนาและแผ่นดินล้านนาค่ะวันนี้ลานนาทอล์คมาพบกับคุณผู้ชมในช่วงท้ายของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กันแล้วนะคะกล่าวนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพร
ค่ะวันนี้เรามาพบกับพระอาจารย์ในช่วงท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กันแล้วนะคะ
จ้ะ
อีกไม่กี่วันเราก็จะก้าวเข้าสู่ปีพุทธศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
จ้ะ
หลายคนบอกว่าปีใหม่แล้วเราก็น่าจะเปลี่ยนตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นและพระอาจารย์ก็มักจะบอกกับเราเสมอๆว่า
เราต้องมีความรู้ไม่ใช่ทำบุญตามแบบทำบุญตามเรื่อยเปื่อยจึงทำให้เราเสียรู้คนตั้งมากมายเพราะฉะนั้นวันนี้ใครชมอยู่ปีใหม่นี้เนาะจะไปทำบุญที่ไหนเราก็ดูก่อนว่าเราตรงกับหลักสามอย่างนี้หรือยัง
ค่ะ ค่ะและบุญก็สามารถเกิดได้ทุกวันด้วยการภาวนาด้วยของเราเองค่ะ
เจริญพรจ้ะ
และในช่วงสิ้นปีนี้นะคะพระอาจารย์ก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญดีๆให้กับพวกเราได้มาทำบุญในช่วงสิ้นปีกันด้วยนั่นก็คืองานเคาท์ดาวน์บุญนั่นเองค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์มีแนวคิดอย่างไรในการจัดกิจกรรมงานบุญสิ้นปีในครั้งนี้คะ
ที่จริงแล้วเนี่ยอาจารย์มีความคิดที่ว่าแต่สิ่งที่สำคัญอาจารย์อยากให้เป็นแบบอย่างกับเยาวชนคนรุ่นใหม่
ค่ะ
เมื่อถึงท้ายปีขึ้นมาเขาจะได้คิดถึงวัดถึงศีลธรรมจริยธรรมที่ดี
ใช่ค่ะ
ใช่ว่าสิ้นสิ้นปีมาปุ๊บถ้าหากว่าเราไม่ทำตัวนี้ขึ้นมานะคุณโยมนะมันจะกลายเป็นสิ่งที่ปลูกฝังให้กับเยาวชน
เขาอาจจะไปสวนเสเฮฮากันอย่างเดียวก็ได้
ใช่แล้วผลที่ตามมาที่เราเห็นตามข่าวพอวันสิ้นปีมาคุณโยมเห็นไหมมีการสูญเสียชีวิตจากอุบัติเหตุคนเมาเหล้ามีคนทำร้ายกันเพราะเหตุมึนเมา
ค่ะ ก็มักจะมีข่าวเกิดขึ้นค่ะ ค่ะ และทุกๆกิจกรรมที่พระอาจารย์ได้จัดนั้นนะคะไม่เพียงแต่กิจกรรมงานเคาท์ดาวน์บุญก็คือทุกๆกิจกรรมเลยนั้นก็นำมาสู่กระบวนการของการพัฒนาวัดอย่างที่พวกเราได้เห็นอยู่นี้ด้วย
เจริญพร
ค่ะ
เพราะวัดนั้นเราจะต้องมีการพัฒนาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้อาจารย์ก็มีโครงการพัฒนาศาลาสร้างศาลาปฏิบัติธรรมขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ และที่ดินบริเวณด้านหลังนี้นะคะที่กำลังถมอยู่นี่ก็คือเป็นที่ดินที่ญาติโยมได้มาร่วม ทำบุญงานทอดกฐินเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาและตอนนี้ที่ดินผืนนี้แหละค่ะก็เป็นกรรมสิทธิ์ของวัดแล้วค่ะ
เจริญพร เจริญพร สิ่งที่ทำให้ทุกคนนั้นประสบผลสำเร็จและล้มเหลวได้เราก็เลือกความสำเร็จด้วยการฝึกฝนพัฒนาตัวเองให้ดีและทุกอย่างมันก็จะสำเร็จนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
เจริญพร
สาธุค่ะ และทั้งหมดนี้นี่ก็คือกิจกรรมงานบุญดีๆเรื่องราวดีๆแล้วก็ธรรมะดีๆจากพระอาจารย์พระมหาไพศาลฐานะวุฒโธค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการลานนาทอล์กย้อนหลังได้ทุกตอน และชมวัดดีๆของล้านนาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลานนาทอล์คของดี ดอท คอม เว็บไซต์ดีๆที่มีแต่ของดีๆที่คุณต้องคลิกเข้าไปดูค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ